สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง WizTech นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิป เกี่ยวกับสอนวิธีการใช้ VSCode นะครับ กับ GitHub ไปก็ต้องขอบคุณ ทุกๆคนมากจริงๆนะครับ ก็มีคนเข้ามาดูถึง สามร้อย กว่าคนแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่า ช่องเรามีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกด subscribe กด Like กด Share ให้ด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง VSCode กับ Remote Development นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Remote Development เนี่ยคืออะไรนะครับ Remote Development นะครับก็คือสภาพแวดล้อมสำหรับการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยพวก tool ต่างๆนะครับ library แล้วก็ dependency ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการพัฒนา ซอฟต์แวร์ในงานหรือโครงการนั้นๆนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับของ Remote Development หรือว่า Remote Container ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกก็คือมันเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายนะครับ เป็น จี ยู ไอ นะครับ แล้วเวลาโค้ดก็จะมี Color Theme นะครับ ช่วยให้ ดูง่ายนะครับ สามารถที่จะโค้ดหรือว่า debug ได้ง่ายขึ้น อันที่สองก็จะคือจะมี extension นะครับ ให้เลือกใช้เยอะแยะเลย ซึ่งเป็น extension ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ก็ก็จะมี extension หลากหลายนะครับ ทั้งเรื่องของ ภาษา ทั้งเรื่องของ color theme แล้วก็ tool เสริมอื่นๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ อันถัดไปก็ VSCode เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยนะครับให้เราสามารถที่จะทำงานตั้งแต่โค้ด build จนกระทั่งถึง debug ได้จากเครื่องมือเพียงตัวเดียวนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น seamless integration กับเครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น compiler ของภาษา หรือว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์ GitHub รวมถึงพวก Docker Container ตลอดจนถึงใครที่ จะ develop แอปบนคลาวด์นะครับ ก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างง่ายดาย คราวนี้มาดูนะครับ เจ้าตัว VSCode เนี่ย มันสามารถทำงานร่วมกับ Remote Development อะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือตัว VSCode สามารถทำงานร่วมกับ เอส เอส เอช Host นะครับ ก็คือ อ่าเป็นอาจจะเป็น วี เอ็ม หรือว่าจะเป็นเครื่อง Physical ก็ได้นะครับ ที่มี เอส เอส เอช นะครับ หรือว่า Secure Shell เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ VSCode ได้ อันถัดไปก็จะเป็น สำหรับคนที่ใช้ WSL นะครับ ก็เป็น Windows Subsystem for Linux ก็ทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ที่จะเน้นเลยสำหรับวันนี้ก็คือ VSCode ทำงานร่วมกับ Docker Container นะครับ ในลักษณะของ Remote Container แล้วก็สุดท้ายเลย อันนี้จะเป็นเครื่องมือของ Microsoft นะครับ ของ GitHub นะครับ มันจะชื่อว่า CodeSpace นะครับ เจ้าตัว VSCode เนี่ยก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ CodeSpace ได้เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัว CodeSpace เนี่ยจริงๆมันก็คือเป็น วี เอ็ม เนาะซึ่งจะ host ไว้บน Microsoft Azure Cloud นะครับ หากมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะมาอาจจะมาขยายให้ฟังนะสำหรับตัว GitHub CodeSpace เอาละครับ คราวนี้ก็มาดูวิธีการทำงานกันบ้างนะครับ คือจาก สี่ รูปแบบนะครับที่อธิบายไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอช Host WSL Docker Container หรือว่าตัว CodeSpace นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลง detail ในส่วนของ Docker Container ให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้คิดว่าเราทำเป็นอันหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปปรับใช้กับตัวอื่นได้ไม่ยากนะครับ มาดูแผนภาพการทำงานของ VSCode กับตัว Remote Container กันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นตัว โอ เอส ของเราก็คืออย่างในเครื่องผมนี่ก็คือ Windows นะครับ ซึ่งมีการลง VSCode ไว้นะครับ แล้วก็ Source Code เนี่ยนะครับ คือผมจะใช้ Source Code จากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่าง Python ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะโยน Source Code อันนี้นะครับ ไปให้ Container Mount นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูการทำงานกันนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือ Docker Container ที่จะถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยใช้ความสามารถของ extension ของ VSCode นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกัน โดยตัว Container เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู demo จะเห็นว่ามันจะมีการติดตั้งเครื่องมือต่างๆที่จำเป็นนะครับ ตามสภาพแวดล้อมการทำงานของเรานะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นโค้ดภาษา Python เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยมันก็จะมีการติดตั้ง Python ลงไปนะครับ แล้วก็มีการ mount source code มายังตัวไฟล์ที่อยู่ใน hard disk นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ start VSCode ขึ้นมาเลยนะครับสังเกตนิดนึงว่าตรงด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายคล้ายๆกับลูกศรชี้เข้าหากันนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น extension หลังจากที่เรามีการติดตั้งตัว Remote Container มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็อาจจะลองดูนะครับ อาจจะ search ดูได้ว่าเรียกไปที่ remote พิมพ์เข้าไปว่า Remote Container นะครับ นะก็คือตัวนี้ พอเราติดตั้งเสร็จเนี่ยมันก็จะได้สัญลักษณ์ตรงนี้มานะครับ เอาละ คราวนี้พอเราหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ step ถัดไปเราก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะอ่า มันก็จะมาตรงเมนูนี้ให้เลือกนะครับ ก็จะมี option ให้เลือกหลากหลายนะครับ วันนี้เนี่ยที่จะแสดงให้ดูเนี่ยอย่างที่เล่าไปแล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะ open folder in container นั่นหมายความว่าผมจะเปิด source code จาก คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ผ่านคอนเทนเนอร์ที่จะถูกสร้างขึ้นนะครับ อ๋อนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูตัว Terminal นิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเรา มีการรัน คอนเทนเนอร์อยู่หรือยังนะครับ เราก็ Docker พี เอส ไป จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีการอัพ Docker Container อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน คราวนี้กลับมานะครับ มาต่อตรงนี้นิดนึงก็คือเราจะ Open Container แล้วนะครับ พอเราบอกว่าเราจะ Open Container เนี่ยนะครับ มันก็จะถามว่า เราต้องการจะ Open Container นะครับ ก็คือตัว source code เนี่ยของเราอยู่ที่ไหน พอเราเลือกปั๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะถามว่า ตัวคอนเทนเนอร์ที่จะถูกสร้างที่จะให้สร้างขึ้นเนี่ยต้องการแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีโอเค ให้เลือกว่าเป็น Python นะครับ แล้วก็หรือว่า Python สาม Python สาม กับ PostgreSQL อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานของเราเป็นยังไงนะครับ หรืออาจจะเป็น Anaconda นะครับ หรือเป็น Miniconda นะครับ หรือบางคน ไม่อยากจะเลือกนะครับในสิ่งที่ทาง Microsoft เตรียมมาให้นะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น โอ เอส นะครับ เช่น เป็น โอ เอส Alpine Linux นะครับ ซึ่งเขาจะติดตั้งตัว Git ให้ด้วย Git Client นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น Debian หรือจะเลือกเป็น Ubuntu ก็ได้นะครับ ส่วนของผมนี่ผมจะเลือกเป็น Python สาม กันแล้วกันนะครับ เป็น Python สาม หลังจากนั้นมันก็จะถามต่อว่าเอ่อเนื่องจากว่า Python เนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะครับ เราต้องการเวอร์ชันอะไรนะครับ สมมติผมต้องการ สามจุดเก้า นะครับ ก็จะถามเวอร์ชันย่อยลงไปอีกนะครับ ว่าเป็น สามจุดเก้า จุดอะไร สมมติว่าเป็น สามจุดเก้าจุดสิบ ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ จะถามอีกว่าจะให้ลง additional feature อื่นๆอีกไหมนะครับ อันนี้แล้วแต่สำหรับผมนี่ไม่พอแล้วนะครับ ผมก็กดโอเค นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มสร้าง dev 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 container นะครับ หรือตัว remote container แล้วนะครับ เราอาจจะเปิดตัวคลิกตรง show log นี่นะครับ ขึ้นมาดูก็ได้ เพื่อจะได้ดูว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือมันจะ มีการ build container ขึ้นมานะครับ ตามสคริปต์ที่ ได้มีการเขาได้มีการกำหนดไว้แล้วนะครับ สังเกตนิดนึงเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราเห็น source code แล้วนะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยเรามี source code สองไฟล์นะครับ ก็คือตัว calculate dot py แล้วก็ตัว hello dot py นะครับ อันนี้ก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำเรื่อง VSCode นะครับ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ก็อาจจะย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ พอเรา build container เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับว่าเป็น dev container แล้วก็ Python สาม นะครับ นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว dev container เนี่ยมันจะมีการสร้าง directory ขึ้นมาให้เราอันหนึ่งชื่อจุด dev container นะครับ อันนี้จะเป็น config file นั่นเอง เราลองคลิกไปดูก็ได้นะครับ directory ชื่อจุด dev container มีจุดข้างหน้านะครับ ภายใต้ directory นี้เนี่ยจะมี สอง ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์แรกคือตัว dev container dot json นะครับเดี๋ยวปิดขอปิดไอตัว lock window ไปก่อนนะครับ เราก็ลอง walk through ดูนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นสคริปต์นะครับของตัว dev container นะครับ ซึ่งถ้าเรามีการลง plugin อะไรต่างๆ ก็จะเห็นอยู่ในนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อสักครู่นี้เรามีการเลือกว่าเราจะลง Python นะครับ แล้วมันก็จะลงตัว VSCode Pylance ให้เราด้วยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัว Docker file เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสคริปต์ในการสร้าง Docker Image สำหรับงานนี้นั่นเองนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยเราเลือกเป็น Python สามจุดสิบ นะครับ จะเห็นว่ามันมีการ build container ขึ้นมาจาก base Python เวอร์ชันสามจุดสิบ อันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากลับมาดูตัวที่ตัว Terminal นะครับ ลอง Docker พี เอส ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ในเครื่องของเราเนี่ยมีการ Start up Container ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่เขาตั้งให้นะครับ ที่ตัวระบบตั้งให้ว่ามีเป็นคอนเทนเนอร์ชื่อ วี เอส ซี ขีด Python หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีดบาบาบาอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือคอนเทนเนอร์ที่เรากำลังใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดู source code ของเราบ้างนะครับก็เป็น source code เดิมนะครับ source code เดิมเดี๋ยวเราจะลองรันให้ลองรันดูนะครับก็ว่า source code เราเนี่ยยังสามารถทำงานได้ปกติดีอยู่หรือไม่นะครับเราก็กดรันไปนะครับ มันก็จะรันนะแล้วก็จากโปรแกรมเราก็บอกว่าให้ใส่ใส่ตัวเลขตัวที่หนึ่งนะครับสองนะครับ บวกสามใส่ตัวเลขตัวที่สองนะครับ ก็คือสามแล้วก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาว่าโอเค ผลลัพธ์ของสองบวกสามเนี่ยเท่ากับห้าสังเกตนิดนึงเห็นไหมครับ เห็นที่ prompt ไหมครับ ว่าตอนนี้เนี่ย เราทำงานเจ้า VSCode เนี่ยมันทำงานร่วมกับตัวคอนเทนเนอร์แล้วนะครับ prompt อันนี้เนี่ยเป็น prompt ของระบบ Linux นะครับ เราอาจจะเรียกดู โอ เอส version ดูก็ได้นะครับ ก็ลอง cat ที่ไฟล์ etc os release นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว container image อันนี้เนี่ย โอ เอส ของเขาเป็น Debian นะครับ Debian แล้วก็เราอาจจะรัน command Python ที่นี่ก็ได้นะครับ เช่น ลอง ls ดูก่อน เดี๋ยวขอดูอีก ls ดูก่อนนะครับ เราอาจจะรัน command ที่นี่ก็ได้ สมมติเรารัน python py นะครับ enter your name ก็โปรแกรมก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยสมมติว่าเราอาจจะมีการสร้างไฟล์เพิ่มกันแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นการใช้งาน VSCode ปกติเลยนะครับ เป็นการใช้งาน VSCode ปกติเหมือนกับที่สอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สมมุติว่าเราจะทำไฟล์เพิ่มอันหนึ่ง น่าจะอยู่ผิด directory นะครับ เดี๋ยวก่อน ขอนิดนึง โอเค สมมติว่าเราฟัง เราสร้างไฟล์เพิ่มนะครับ ชื่อ greeting นะครับ py นะครับ แล้วเราก็ message หนึ่งนะครับ เท่ากับ greeting เอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ msg จริงๆต้องการจะพิมพ์ว่า g นะครับ แก้นิดนึง เท่ากับ Python in container ก็แล้วกัน แล้วก็นะครับคำสั่งง่ายๆนะครับนะคราวนี้แล้วเราก็เซฟปกตินะครับ Ctrl S แล้วลองลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นคลิกผิดนิดหน่อยนะครับ ขอแก้ก็เป็น greeting to VSCode and Python in container นะครับ ก็แสดงข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ คราวนี้เราจะผมจะกลับมาให้ดูนะครับใน directory source code ของเราที่อยู่บน hard disk เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว container เนี่ยนะครับ มันเป็นมีการ mount ไฟล์กลับมาที่ hard disk ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว source code ของเราเนี่ยอยู่ใน hard disk นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ path drive C ที่เราเมาส์เข้าไปนั่นเอง เอาละครับ คราวนี้สมมติว่าเราจะ ทำงานจบแล้วนะครับทำงานจบแล้ว ก่อนไปนะครับให้ดู พี เอส อีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่าตัวคอนเทนเนอร์นี่ยังรันอยู่นะครับ คราวนี้สมมติว่าเราทำงานเสร็จแล้วจบแล้วนะครับ เราก็จะ exit นะครับ close โปรแกรมออกไป เราก็เลือกที่ close remote connection นะครับ ตัวมันก็ exit จาก VSCode ไปนะครับ คราวนี้เราลองกลับมารันที่ตัว Docker พี เอส อีกทีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราออกจากคอนเทนเนอร์หรือว่ามีการ disconnect จากคอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ เจ้าตัว Remote Container เนี่ยก็จะถูก stop ไปอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ อ่า คราวนี้กลับมาใหม่ สมมุติว่าวันรุ่งขึ้นก็แล้วกัน อ่า สมมุติว่าวันรุ่งขึ้น เราก็จะกลับมาทำงานนะครับ เราก็โหลดตัวคอนเทนเนอร์ตัวเดิมเนี่ยกลับขึ้นมาทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้เลยเลยนะครับ ตรง recent เนี่ยนะครับ คลิกได้เลย สิ่งที่มันทำเราก็จะเห็นว่ามันก็จะไปสตาร์ทเจ้าตัวคอนเทนเนอร์เก่าที่เคยสร้างไว้แล้วเนี่ยนะครับ up ขึ้นมาทำงานต่อ เห็นไหมครับ อ่า สตาร์ทแล้วนะครับ เราอาจจะลอง Docker พี เอส ดู นี่เห็นไหมครับ กลับมาแล้ว พอเราอัพคอนเทนเนอร์ปุ๊บ เจ้าตัวคอนเทนเนอร์ก็กลับมา เราก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ตัว Git ก็ยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับ เราลองคลิกดูเนี่ยก็จะเห็นว่า status ของตัว calculate กับตัว hello เนี่ยขึ้นเป็น M นะครับ ก็คือว่ามีการ modify นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆเรายังไม่ได้ modify ซึ่งผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนวันที่ของไฟล์ให้อัปเดตนะครับ มันก็เลยเห็นว่าเป็น modify แล้วก็ส่วนไฟล์ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว greeting นะครับ มันจะขึ้นเป็น U ก็คือเป็น untracked file รวมถึงไฟล์ที่เป็นไฟล์ dev container json กับ Docker file ที่ตัว VSCode สร้างให้ด้วยก็เป็นไฟล์ใหม่นะครับ ซึ่งไฟล์นี้เนี่ยเราสามารถที่จะ commit แล้วก็ push กลับไปที่ GitHub ของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะครับ มันก็บอกว่าโอเค no state change อ่าลืมไปนะครับ เราต้องมีการ add ก่อนนะครับ พวก untag file ขอ add ก่อน add ก่อนนะครับ add ไปทุกอันเลยอ่าตัวโอเค ตัวไหนอีก เรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จเราก็ทำการ commit นะครับ All file back to GitHub อ่า enter ไป แล้วก็ sync นะครับ สังเกตดูตอนนี้เรา อันนี้เป็น status ที่ค้างจากคราวที่แล้วนะครับ เราอยู่ที่ dev หนึ่ง ที่ branch dev หนึ่ง นะครับ เราก็ sync เห็นไหมครับ อ่า sync เรียบร้อย คราวนี้เราลองเปิดดู คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเว็บไซต์ GitHub ให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ branch หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อ dev container โผล่ขึ้นมา ภายใต้โฟลเดอร์ก็จะมีไฟล์ที่เราเห็นจาก VSCode เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ซึ่งถามว่าตรงนี้ดียังไงก็คือหมายความว่าเวลาเราเซฟทุกอย่างกลับขึ้นมาบน GitHub แล้วเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเรามีการเปลี่ยนเครื่องเนี่ยนะครับ หรือว่าเราย้ายไปทำงานที่อื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะโคลน source code ทั้งหมดตรงนี้ลงไปเลยที่เครื่องใหม่แล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อได้ทันที อันนี้ก็คืออข้อดีของมันนะครับส่วนนี้ก็ตัว greeting นะครับ ก็ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพนะครับสำหรับการใช้งาน VSCode ร่วมกับ Remote Container ก็ใครสนใจก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่องเราด้วยนะครับ ชื่อช่อง WizTech นะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนช่วยกด Subscribe กด Like กด Share ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ